นี่ไง นี่
บอกว่าก่อนเกิดเหตุคือทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง
มีการขู่ฆ่าไป
พอออกจากบ้านมาเหมือนอารมณ์มันยังขึ้นอยู่มาเจอผู้เสียหายขี่รถปาดหน้ามีปากเสียงกันก็เลยบันดาลโทสะ
อันนี้เกือบจะคล้ายกันเลย เพียงแต่จำลองลงมาเป็นมอเตอร์ไซค์ อันนี้คือถีบเลย นี่ไง นี่ เหตุการณ์นี้ คงไม่ต้องอธิบาย มอเตอร์ไซค์คันที่ถูกถีบกระแทกพื้นถนนอย่างแรง เคราะห์ดีที่ศีรษะกระแทกเนี่ยแต่ใส่หมวกกันน็อกเอาไว้ เหตุการณ์นี้ท่านผู้ชม เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ โดยคุณสุภกรซึ่งเป็นผู้ที่ถูกถีบมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้องไบร์ทอายุสี่สิบเจ็ดปี
เป็น เป็นพนักงานของสวนสัตว์เชียงใหม่นะคะได้รับบาดเจ็บคือกระดูกซี่โครงด้านขวาหักสามซี่หัวแตกแล้วก็มีแผลทั่วร่างกายต้องเข้าโรงพยาบาล
แพทย์ต้อง เอ็ม อาร์ ไอ สมองและดูอาการเบื้องต้นไม่พบความผิดปกติแต่ต้องเฝ้าสังเกต สุภกรอายุ สี่สิบเจ็ด ปีบอกว่าขี่รถไปทำถนนโชตนาช่วงสี่แยกขวงสิงห์มุ่งหน้าเข้าตัวเมือง
จะไปซื้ออะไหล่ในตัวเมืองเชียงใหม่ค่ะจะเอากลับไปซ่อมอุปกรณ์ที่ทำงาน
ช่วงที่ขี่รถมาแถววัดเจ็ดยอดในตัวเมืองจู่ๆ
จู่ๆฝั่งคนก่อเหตุก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาปาดหน้าแล้วก็ท้าทายหาเรื่อง
หาว่าผมไปขี่ตัดหน้าเขามั่นใจไม่ได้ทำแต่ก็ตัดสินใจเหมือนเลย
ยกมือไหว้ขอโทษไปเพราะไม่อยากจะมีปัญหาแล้วก็คิดถึงลูกเมียที่ต้องดูแล
จากนั้นขี่รถต่อแต่คนก่อเหตุยังขับตามมาหาเรื่องก็ยังยกมือไหว้ขอโทษอีกครั้ง กระทั่งไปติดไฟแดง และผู้ก่อเหตุยังตามมา แต่ก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรพอไฟเขียวก็เลี้ยวขวามุ่งหน้าเข้าเมือง คู่กรณีตามมาถีบแบบไม่ทันตั้งตัวเคราะห์ดีใส่หมวกกันน็อก
เราขอโทษ จุดแรกประมาณหลายครั้งมากและมาเจอจุดที่สองก็หลายครั้งมากแต่ ก็ไม่รู้แก เราไม่รู้จะพูดยังไงแล้วให้แกยอม ไม่อยากมีเรื่องนะครับถ้าเราพูดแรงไปก็ว่าไปอีกทีเราพูด
พูดดีๆแล้ว
พูดดีๆอยู่แล้วอ่ะทำไมต้องโกรธกันขนาดนั้น
อืม เราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าอยู่ๆเขามาหัวร้อนใส่เราทำไมใช่ไหม
ใช่ครับ
อีจังหวะเกิดเหตุเราเราเขาขี่ตามมันเราเราได้ทันสังเกตไหมเพราะเขาขี่ตามมาใกล้
ไม่ทันสังเกตครับเพราะเราก็มองข้างหน้าเราไม่อยาก มองซ้ายมองขวาเดี๋ยวก็ไปชนคนอื่นครับ
อืม อืมแล้วก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว
ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
แล้วจังหวะนั้นก็เขาก็ถีบเลย
ถีบเลย ก็เอาให้ถึงที่สุดนะครับ
อืม
ถ้าไม่มีหมวกกันน็อกผมอาจจะ เสร็จตรงนั้นก็ได้
ตำรวจตามตัวได้ในที่สุดใช่ไหมน้องไบรท์
นายอมรเทพค่ะอายุ ยี่สิบหก ปีเป็นพนักงานส่งเอกสารของบริษัทขนส่งเอกชน
ภรรยาเปิดร้านทำเล็บอยู่ย่านช่างเคี่ยนในตัวเมือง
ก็รับสารภาพอะค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุคือทะเลาะกับภรรยาอย่างรุนแรง
มีการขู่ฆ่าไป
พอออกจากบ้านมาเหมือนอารมณ์มันยังขึ้นอยู่มาเจอผู้เสียหายขี่รถปาดหน้ามีปากเสียงกันก็เลยบันดาลโทสะ
แล้วหลังจากก่อเหตุถีบแล้วเนี่ยดูบรรยากาศตอนถีบขับรถหนี
หนีค่ะ หนีแล้วเอารถไปซ่อนจนกระทั่งตำรวจตามจับได้
อ่ะ
ข้อหาหนักเลย
หน้านั้น ตั้งแต่ถนนอ่าบ้านแพะเส้น แอล ซี ซี อ่ะ
ครับ
ผมขี่ออกมาจากที่ทำงาน
อืม
แล้ว เขาอ่ะกำลังจะออกหอมา
อืม
แต่เขาจ้องหน้าผมตั้งแต่นั้นเลยอ่ะผม
อ๋อมีการมองหน้ากันมาก่อน
คือผมกำลังขี่ผ่านใช่เขาจ้องผมแบบเขม็งเลยผมจอดตรงสามแยกหน้าหอเขาก่อนแล้วเขาก็ขี่มาปาดซ้าย
อ่า อ่า อ่า
เสร็จปั๊บเหมือนเลยข้ามฟุตบาทไป
อ่า
แล้วก็ปาดผมออกเข้าเลนเป็นทางตรงผมก็เลยขี่ตามเข้าไปว่า
อ่า อ่า อ่า
ขี่รถดีๆไม่ได้เหรอเป็นที่อะไรวะอย่างเงี้ย
อืม แล้วก็ใช้เท้าข้างด้านไหนถีบ
ใช่
อ่าซ้ายเนาะ
ใช่ใช่
อ๋อเห็นจังหวะเขาล้มไหม
เห็นครับ
เห็นเนาะ
ดูตลอด
แล้วก็ขับไปเลย
ใช่ครับ
อ๋อโอเค เนาะรู้สึกผิดเนาะขอ
ครับ
จะขอโทษเขาไหม
ครับผมเพราะว่าก็ไม่ได้ตั้งใจให้เขาล้มถึง
อ่า ตอนนี้เขาบาดเจ็บ
ข้อที่น่าสนใจเรื่องนี้ ตำรวจที่เชียงใหม่ ตั้งข้อหาขับรถประมาทและข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ลักษณะคือเป็นการทำร้ายเลย และบาดเจ็บสาหัสด้วย
ค่ะ
กรณีของเหตุการณ์ที่มอเตอร์เวย์ที่กรุงเทพยังไม่มีข้อหานี้เกิดขึ้น ลักษณะก็คือขับรถประมาทหวาดเสียวโดยประการที่จะทำให้เกิดอันตรายกับผู้อื่นใช่ไหม
ค่ะ
กรณีของพีท